สวัสดีสำหรับวิดีโอนี้จะเป็นการติดตั้งเครื่องปริ้นใบเสร็จรุ่น XP58 ท่านสามารถกดลิงก์ด้านล่างเพื่อไปยังหน้าต่อไปได้ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วให้เลือกไฟล์ที่ชื่อ Xprinter Driver Setup ถ้าหารายการนี้ไม่เจอให้กดปุ่มนี้เพื่อเปลี่ยนมุมมอง กด 3 จุดและเลือกดาวน์โหลด รอสักครู่ให้ระบบเริ่มการดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดต่อไป จากนั้นระบบจะทำการโหลดให้ดูที่มุมขวามือจะมีข้อความเด้งขึ้นมาเพื่อแสดงการโหลด หากจุดโหลดตรงนี้หายไปหรือไม่ขึ้นมา ให้กดปุ่ม Ctrl ค้างไว้แล้วกดปุ่ม J เพื่อดึงการโหลดล่าสุดขึ้นมา กดเปิดตัวติดตั้ง Driver เลือก I accept the agreement และกด Next ติ๊กช่อง Create a Desktop Shortcut และกด Next กด Next เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วกด Finish เพื่อลง Driver หากขึ้นหน้าจอแบบนี้ไม่ต้องตกใจ เลือก Driver XP 58 จะอยู่มุมซ้ายมือ กดเช็ค USB port เพื่อเช็คว่าเครื่องพร้อมทำงานหรือยัง และจำไว้ว่าตอนนี้ขึ้นอยู่ที่ USB 001 กดโอเคเพื่อออก กด Install Now เพื่อติดตั้ง กด Yes เพื่อปรับพอร์ต USB หน้านี้จะเป็นการตั้งค่าพอร์ตให้ตรงกัน เลือกช่อง USB 001 กด Apply และโอเค ทีนี้เรามาเช็คเครื่องปริ้นกันว่าเครื่องปริ้นมีการติดตั้งแล้วหรือยัง กด Control Panel กด Control Panel แท็บด้านบนและกด View Devices and Printers กด Drivers ให้ทำการเลื่อนหน้าตั้งค่าโดยกดแท็บขวามือหรือเลื่อนลูกกลิ้งตรงกลางของเมาส์ลงมาล่างสุด กด More Devices and Printer Setting Driver ของท่านหากได้รับการติดตั้งแล้วจะขึ้นลักษณะแบบนี้ หากชอบวิดีโอนี้กดไลค์หนึ่งครั้งนะ ขอบคุณที่รับชมจนจบ